มาต่อกันที่ข่าวต่อไปกันดีกว่าต้องบอกเลยว่า NineEntertain ของเราเนี่ยมีข่าวเอาใจคนบันเทิงคอบันเทิงทุกเพศทุกวัยนะครับขอเอาใจคอเพลงรุ่นคุณพ่อคุณแม่กันบ้างนะครับกับบรรยากาศคอนเสิร์ต
ค่ะ อืม
เก้าสิบสาม ปีชาลีอินทรวิจิตรเพลงหนังคู่แผ่นดินของศิลปินแห่งชาติชาลีอินทรวิจิตรนะครับสามชั่วโมงเต็มนะฮะที่แฟนเพลงได้เต็มอิ่มกับบทเพลงอันไพเราะซึ่งประพันธ์โดยศิลปินแห่งชาติชาลีอินทรวิจิตรครับงานนี้นะฮะจัดเต็มกัน
ค่ะ
สี่สิบ เพลงเรียกว่าคัดมาเด็ดๆคุณผู้ชมส่วนใหญ่นะฮะก็เป็นวัยรุ่นไม่ใช่วัยรุ่นสิวัยรุ่นรุ่นใหญ่
ค่ะ
<laughs> คุณย่าคุณตาคุณยายนี่เคลิ้มกันเชียวนะครับซึ่งคุณชาลีนะฮะวัย
<laughs>
เก้าสิบสาม ย่าง เก้าสิบสี่ นี่พลังเสียงยังแรงดีไม่มีตกอ่ะเดี๋ยวลองไปฟังเพลงดังนะฮะท่าฉลอมของเขากันครับ
อืม
ถ้าฉลอม กับมหาชัย จะคิดเท่าไรว่าไกล เชื่อมความรักไว้ดีกว่า เอ่ยมาสักคำว่าไม่รู้
ใหญ่จนถึงรุ่นเล็กนะครับรุ่นใหญ่เนี่ยก็มีธานินอินทรเทพเศรษฐาศิระฉายาสุเทพวงกำแหงครับ
ค่ะ ค่ะ
นันทิดาแก้วบัวสายนกสินใจนะฮะแล้วก็รุ่นหลานเนี่ยก็มีกันนภัทรมีแก้มวิชญานีแต่ละคนเนี่ยก็มาขับกล่อมบทเพลงที่ล้วนเป็นอมตะทั้งนั้นนะครับไม่ว่าจะเป็นเพลงหยาดเพชร
ค่ะ
จำเลยรักน้ำเสาะทรายเจอคุณเข้าอีกแล้วเรือนแพแสนแสบและทุกคนที่ได้มีโอกาสขึ้นเวทีในครั้งนี้นะครับก็บอกว่าเป็นปลื้มกันมากเลยนะฮะโดยเฉพาะหนุ่มกันแก้มเนี่ยสองหนุ่มสาวรุ่นใหม่เขาก็บอกว่าตื่นเต้นมากๆเลยครับ
อืม
แสนแสบแสบแสบเปรียบแม้นชื่อคลอง นี่คือโลงทองของเรียมขวัญ เขาฝากชีพจม แต่คลองยังช้ำเหลือไว้เพียงน้ำขุ่นตม พี่จึงช้ำจึงช้ำคืนคมคม ตรงเสียกว่าคลอง
หลายๆคนผมเชื่อว่าเยาวชนรุ่นหลังเนี่ยหรือว่าตัวผมเองเนี่ยเมื่อก่อนก็ไม่รู้ว่าใครที่เป็นคนสร้างแล้วก็เป็นคนที่แต่งเพลงเหล่านี้ขึ้นมาซึ่งเราเออเอาเราเราเคยฟังจากรุ่นพ่อรุ่นแม่มาก่อนแล้วก็วันนี้ได้มีโอกาสได้มาร้องเพลงในคอนเสิร์ตที่
ใช่
คุณครูนะครับเป็นคนสร้างบทเพลงเหล่านี้ขึ้นมาก็รู้สึกเป็นเกียรติแล้วก็ดีใจมากๆนะครับ
นะฮะก็เป็นภาพบรรยากาศเต็มอิ่มไปเลยทีเดียวนะฮะสำหรับคอนเสิร์ตนี้
อืม จริงๆ จะบอกว่าเป็นรุ่นคุณพ่อคุณแม่ แต่ก็รู้สึกว่าตัวเองก็ร้องตามได้แบบทุกเพลงเหมือนกันนะ เพราะว่าก็จะมีเอ่อนักร้องรุ่นใหม่ๆเนี่ยนำเพลงเหล่านี้มาร้องอีกทีหนึ่งก็ทำให้เรานี่ได้ฟัง
ใช่ ร้องกันอีกครั้งหนึ่ง
แต่พอเมื่อกี้ได้ฟังต้นฉบับจริงๆ โอ้โห
ขนลุกนะ <laughs> เพราะ
นี่ยังแบบเคลิ้มไปเลยนะ <chuckles>